นักร้องสองพยางค์ถูกนักข่าวยี้ไม่อยากสัมภาษณ์เพราะแฟนคลับเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังกันนะครับเรื่องราวก็มีอยู่ว่านะครับมีนักร้องอักษรย่อสองพยางค์เอาละไม่ได้หลับได้นอนสองพยางค์นะสองพยางค์เขาก็ซิบมาว่า เป็นวงการลูกทุ่งลูกรักเวิร์กพอยต์อันนี้ใบ้นะ ใบ้ได้ไหม เรื่องราวก็มีอยู่ว่านะ ก็คือเอาแบบย่อๆสั้นๆเลยอะไรกันนะครับก็มีแฟนคลับแฟนคลับของนักร้องสองพยางค์คนนี้เนี่ย เขา อยากให้นักข่าว สำนักดังที่หนึ่ง ไปบอกแฟนคลับคนนี้ไปบอกสำนักข่าว คนนั้นนักข่าวคนนั้นบอกว่าให้ไปสัมภาษณ์นักร้องคนนี้หน่อยเหมือนกับอารมณ์ดันอยากให้นักร้องที่เป็น ลูกตัวเองอะไรเงี้ยในด้อมนั้นอยากให้ไปสัมภาษณ์หน่อยแบบอยากให้เป็นข่าวอะไรแบบเนี้ย นักข่าวก็ ไม่ไป หลังจากนั้นครับ ไม่มีนักข่าวสำนักไหนไปจ่อไมค์เลยไม่มีใครไปสัมภาษณ์เลย เพราะว่าพอ วันนั้นน่ะไม่รู้ว่านักข่าวคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะแบบเฮ้ยเขาต้องมีงานทำอย่างอื่นหรือเปล่าหรือว่าเขาทักส่วนตัวไปแบบไปละลานคือแฟนคลับบางทีก็เข้าใจนะครับว่ารักศิลปินแต่การสนับสนุนก็ต้องรู้จักความพอเหมาะด้วยนึกออกปะถ้าไปรบกวนคนอื่นเขาผู้จัดนักข่าวหรือนู่นนั่นนี่ มันก็ไม่ถูกนะไม่ถูกไม่ควรหลายกระแสในโซเชียลเขาบอกแบบพูดประมาณว่า แฟนคลับบ่งบอกถึง นิสัยศิลปินอะไรแบบนี้อันนี้ผมว่าไม่เกี่ยว แฟนคลับมันหลากหลายนะศิลปินไม่สามารถไปครอบคลุมให้แฟนคลับทุกคนเนี่ยอยู่ในกรอบในแบบแผนที่แบบเอ้ยวางกฎเกณฑ์ให้เข้ามาเป็นแฟนคลับนะต้องตามกฎนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับผมเองก็เป็นนักแสดงตัวเล็กๆก็พอรู้อยู่มีแฟนคลับเล็กๆน้อยๆก็บางทีก็มีปัญหากันบ้างด้อมนี้ด้อมนั้นทะเลาะกันบ้างคนนี้ได้ใกล้มากกว่าคนนี้ได้นู่นมากกว่าคนนี้อยากสนับสนุนอันนั้นอันนี้อะไรแบบเนี้ยก็มีคนมาแก้ต่างให้เหมือนกันว่าศิลปินก็ไม่สามารถควบคุมทุกคนได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคือ ไอในคอมเมนต์มันก็จะมีมาสองทางนั่นแหละคนที่ไม่ได้เป็น แฟนคลับศิลปินคนนี้ก็อาจจะมาพูดในแนวอื่นส่วนคนที่เป็นแฟนคลับก็มาปกป้องซึ่ง แฟนคลับส่วนใหญ่อะถ้าเป็นติ่งใครอะพูดง่ายๆอะก็จะเข้าข้างไม่ว่าเขาจะผิดแค่ไหนเลยแต่บางคนเป็นติ่งก็ตามเป็นแฟนคลับก็ตามแต่คนผิดก็ว่าตามผิดอันนั้นก็ถูกต้องนะครับแต่เราไปบังคับจิตใจความคิดความรู้สึกของแต่ละคนไม่ได้อะไรแบบนี้ ก็ฝากถึงแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับถ้ารักก็รักให้ถูกทางนะอย่าเป็นพ่อแม่รังแกฉันนะไม่ใช่ว่าเป็นแฟนคลับอย่างเดียวนะทุกสถาบันเลยเพราะฉะนั้นพอเหมาะพอดีนะควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยเพราะว่าบางทีศิลปินเองอ่ะก็มีศิลปินเนี่ยศิลปินก็มีทั้งนิสัยดีและไม่ดีแหละอะไรแบบนี้เรื่อง ดีหรือไม่ดีของใครก็ต่างกันอีกถูกไหมมันตัดสินกันไม่ได้ชีวิตส่วนตัวก็คือส่วนตัวชีวิตในที่สาธารณะก็คือสาธารณะเราเป็นศิลปินเนี่ยเราก็ต้องรู้จักวางตัวในที่ที่พอเหมาะอะไรที่ปล่อยตัวเองได้ก็พอเหมาะอยู่ดีเพราะว่ามันยังอยู่ในมาตรฐานที่เราต้องทำงานใช่ไหมส่วนแฟนคลับเองก็ต้องแยกแยะให้ถูกด้วยไม่งั้นก็จะเป็นการพ่อแม่รังแกฉันก็ไปทำร้ายเขาเห็นไหมกลายเป็นนักข่าวไม่ไปสัมภาษณ์งานก็ไม่ปังเลยทีนี้ถ้าอยากให้ปังอ่ะก็มาช่วยกันรักช่วยกันทำให้ศิลปินอ่ะ ดูเอ็นดูดูน่าเอ็นดูดูดีหรือว่าจริงๆแล้วนะผมมองว่าการรักศิลปินคนหนึ่งเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องไปสำหรับผมไม่จำเป็นต้องไปหาสิ่งของอะไรมากมายให้เขาหรอกโห ยอมไม่มีตังยอมเก็บตังมาทั้งเดือนไม่มีตังกินข้าวเพื่อจะมาซื้อของให้ศิลปินสำหรับผมถ้าเป็นผมนะไม่ต้อง คือมาคอมเมนต์คุยกันมาว่างก็มาเจอกันว่างมาเจอกันไม่ต้องสะดึ้ง เอาตังทั้งหมดไปจ่ายค่ารถแล้วไม่มีตังแดกข้าวไม่เอานะ ส่งกำลังใจมาให้กันมีโอกาสก็มาหากันแค่นั้นอ่ะใครมีกำลังใครรวยอยากจะให้อะไรอ่ะก็ให้ไม่เป็นไรก็แต่ต้องพอดีนะไม่ต้องมาให้เยอะแยะมากมายนะ มันอยากให้ลำบากตัวเองเอาศิลปินเนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจเวลา เครียดจากงานจากที่บ้านจากอะไรมาไปดูเขาแล้วเขาสร้างความสุขให้ตัวผมเองถ้าเป็นศิลปินคนนั้นผมอยากได้แค่นั้น ไม่ต้องทะลึ่งมาให้อะไรผมเยอะแยะให้แล้วตัวเองลำบากผมเป็นทุกข์นะ เข้าใจไหม ก็แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมพูดถึงตัวผมเองแล้วก็ฝากถึงแฟนคลับทุกคนด้วย ที่พื้นที่ตรงนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่หาความสุขของเราไม่ใช่ว่าไปทำให้ตัวเองทุกข์ไปรักเขามากจนต้องไปทะเลาะกับคนอื่นทะเลาะกับด้อมอื่นทะเลาะกับคนที่ไม่ได้ชอบศิลปินเราไม่ต้องอยู่ในจุดที่พอดีเข้าใจไหมครับคุณแฟนคลับทุกคนที่น่ารักโอเคฝากกด follow กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจด้วยครับ